สิ่งที่ได้รับเนี่ยมากมายเกินคาดเลยค่ะ คนทักเกือบทุกคนที่เจอแหละค่ะ จนทำให้องค์กรเนี่ยเกิดกระแสการลดน้ำหนัก เมื่อผู้นำเนี่ยลุกขึ้นมาตั้งใจเปลี่ยนแปลงทำให้องค์กรหันมาสนใจเรื่องการลดน้ำหนักอย่างจริงจังเลยค่ะ
รสชาติของผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่ไม่หวานมาก มีไฟเบอร์สูง ทำให้รู้สึกอิ่มนาน ช่วยให้ขับถ่ายสะดวก ไม่รู้สึกมีลมในท้อง และไม่มีอาการท้องเสียหลังการรับประทาน ใช้สายรัดข้อมือเพื่อสุขภาพ InBody ค่ะ และแอปพลิเคชัน Body Key เหมือนมีเทรนเนอร์ติดตามตัวเราตลอดเวลา ช่วยในการติดตามในการลดน้ำหนักว่าได้ตามเป้าหมายแล้วหรือยัง ทำให้ลดได้จริงค่ะ เป็นวิธีการที่ถูกต้องและยั่งยืนค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารรับประทานแล้วอิ่มจริง ไม่ทรมานกับความหิว น้ำหนักลดได้แต่ไม่โทรมไม่เหี่ยว ที่ประทับใจก็คือสายรัดข้อมือมหัศจรรย์เนี่ยที่ช่วยเตือนสติในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้ทุกวัน
โปรแกรม Body Key เนี่ยยังช่วยให้เราทราบว่าเราอ้วนเพราะไขมัน หรือว่าเราอ้วนเพราะแป้ง พร้อมทั้งยังแนะนำวิธีการออกกำลังกายเพื่อเผาผลาญไขมันด้วย ซึ่งถือว่าเป็นการดูแลควบคุมน้ำหนักในระยะยาว ที่สำคัญเราอยู่ในบรรยากาศแบบไหน เราก็จะเป็นคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นด้วยบรรยากาศของทีมที่มีความตั้งใจอย่างยิ่งในการลดน้ำหนักไปด้วยกัน และผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารที่มาพร้อมกับสายรัดข้อมือในการช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่ทำให้การลดน้ำหนักครั้งนี้ประสบความสำเร็จ
ชอบผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารชุดใหม่นี้มากค่ะ เพราะหวานน้อย แล้วก็โปรแกรม Body Key เนี่ยยังมีแอปพลิเคชันในการช่วยกำกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราเดินได้มากเท่าไหร่ มี ranking ในการที่ทำให้เราได้เห็นเพื่อนร่วมทีมทำให้รู้ว่าเขาทำกิจกรรมอะไร การแข่งขัน การมีทีม ก็ทำให้เราตื่นตัว แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในกิจกรรม นอกจากนี้ก็ยังมีสายรัด InBody ซึ่งเป็นสายรัดเพื่อสุขภาพ เป็นตัวช่วยกำกับเรื่องวินัยให้เรา และทำให้เรามีเพื่อนร่วมทางตลอดการลดน้ำหนักในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ผมได้เรียนรู้วิธีการลดน้ำหนักอย่างถูกต้อง ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ได้ลดน้ำหนักอย่างมีความสุข และที่สำคัญผมได้กำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆในทีมลดน้ำหนัก ที่ทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักครับ
ต้องการเป็นแรงบันดาลใจให้คนอ้วนเห็นว่าเราที่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอ้วนตลอดชีวิตแน่นอนยังสามารถทำได้ค่ะ และต้องการเป็นแบบอย่างให้องค์กรโดยเริ่มต้นจากตัวเรามุ่งมั่น แล้วก็ให้เห็นผลจากการลดน้ำหนักด้วยโปรแกรม Body Key ค่ะ
ลองลดน้ำหนักมาไม่รู้กี่ครั้งค่ะ แต่ก็ไม่เคยทำได้ จนล้มเลิกความตั้งใจไปแล้วค่ะ เมื่อได้มาเข้าร่วมโปรแกรม Body Key นะคะ ปฏิวัติตัวเองภายใน หกสิบ วัน บวกกับความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำตามโปรแกรมให้ดีที่สุดนะคะ มีวินัยที่สุดจนบรรลุเป้าหมายค่ะ
การลดน้ำหนักครั้งนี้ไม่ใช่แค่ควบคุมอาหารอย่างเดียว สายรัดข้อมือเพื่อสุขภาพ InBody และแอปพลิเคชัน Body Key ยังเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนนิสัย ที่ช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร กระตุ้นให้ผมลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ส่งรูปแชร์คลิปให้ทีมที่ลดน้ำหนักด้วยกัน ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นให้ทุกคนมุ่งมั่นไปด้วยกัน Yes ผมทำได้
ต้องการลดน้ำหนักมานานแล้ว เพราะต้องการมีหุ่นดี ดูสวยตลอดเวลาที่อยู่บนเวที แต่ไม่เคยสำเร็จเพราะขาดวินัย ตอนที่เข้าร่วมโปรแกรม Body Key เพื่อนๆร่วมทีมจะคอยกระตุ้น เป็นแรงบันดาลใจและแรงผลักดันอันยิ่งใหญ่ สายรัดข้อมือเพื่อสุขภาพ InBody และแอปพลิเคชัน เป็นตัวช่วยสำคัญให้เรามีวินัยในการลดน้ำหนักจนประสบผลสำเร็จค่ะ
เริ่มแรกเลยเนี่ยคิดว่าการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องยาก เมื่อมีโอกาสเข้าร่วมโปรแกรม Body Key เนี่ยลึกๆอ่ะยังไม่เชื่อเลยว่าเราจะลดน้ำหนักได้ แต่เมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมลดน้ำหนักเนี่ยความตั้งใจกันมากๆ เราเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าทำเต็มที่ตลอด หกสิบ วัน มีวินัยทำทันที อะไรอะไรก็ไม่ยากหากตั้งใจ
การลดน้ำหนักถ้าเราทำเพียงคนเดียว ก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่การที่เรามีทีมร่วมใจกันทำให้เราตั้งเป้าหมายว่าเราทำได้ ผ่านไป หกสิบ วันชีวิตดีขึ้นจริงๆ และเราก็พบว่าถ้าเรามีความตั้งใจจริง เราสามารถทำทุกสิ่งให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน และในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ด้วยโปรแกรมแบบองค์รวมที่ช่วยในการลดน้ำหนัก ทำให้มันรู้สึกว่าไม่ยากอย่างที่เราคิดอะสิ่งที่ชอบในโปรแกรมนี้ก็คือ Body Key รสกาแฟ แล้วก็ In Body Band อันนี้ แล้วก็แอปพลิเคชันด้วย ซึ่ง สาม อย่างนี้ทำให้เราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างจริงจังค่ะ
ผมต้องการมีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด แข็งแรง กระฉับกระเฉง สดใส ดูอ่อนกว่าวัย สายรัดข้อมือกับแอปพลิเคชัน Body Key เป็นผู้ช่วยที่ดีมากสำหรับผม และคอยเตือนและให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการลดน้ำหนัก ด้วยกำลังใจและการสนับสนุนจากทีมที่ร่วมโปรแกรมทำให้สามารถฟันฝ่าอุปสรรคและทำได้จริงจนประสบความสำเร็จ
กำลังใจจากเพื่อนร่วมทีมโปรแกรม Body Key ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพปลอดภัย สายรัดข้อมือ InBody และแอปพลิเคชัน Body Key ทำให้เรารู้ตัวเองว่าทำได้ถึงไหนแล้ว การมีวินัยกับตัวเองและเพื่อนๆในทีม ซึ่งคอยกระตุ้นเตือนให้ก้าวไปยังเป้าหมายที่ต้องการด้วยกัน